รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการสาระพันข่าวทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับผมเทพสิทธิ์ครับ
ค่ะและดิฉันณัฐชานะคะที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะมาร่วมพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะและที่สำคัญก็จะทำให้คุณผู้ชมไม่ตกกระแสด้วยค่ะ
แต่ที่แน่ๆสถานการณ์น้ำท่วมยังคงอยู่กับคุณผู้ชม
ใช่เลยค่ะเอาเป็นว่าเราไปอัปเดตกันในช่วงของไฮไลท์กันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ ครับ
ทุกๆคนหมู่บ้านของเราเออที่ มีนกแปลว่ามีป่า
น้ำสะอาดปลาก็เยอะ
อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
อายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆที่กกพ.ร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
กว่า สามสิบ ปีของประสบการณ์มาตรฐานบริการและความไว้วางใจวัสุธาอิมพอร์ตทางเลือกเพื่อรถหรูสำหรับคนเลือกรถ
เข้ามาพบกับผมนะครับรับประกันไม่ผิดหวัง
กับราคาที่ท้าให้ลอง
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต
ทุกๆคนหมู่บ้านของเราเออที่ มีนกแปลว่ามีป่า
น้ำสะอาดปลาก็เยอะ
อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
อ้ายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้ เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆ ที่กกพร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้าน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เอาละครับกลับมากันที่เรื่องของเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
อืมค่ะ
แต่เราจะไม่พูดเรื่องน้ำท่วมมากนะ
ค่ะ
เพราะเราพูดของเรื่องของมาตรการฟื้นฟูและเยียวยาแล้วก็การแก้ไขที่เราดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จากท่านอธิบดีกรมชลประทานบอกว่าสถานการณ์น้ำบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้เนี่ยระดับน้ำเนี่ยลดลงเกือบปกติแล้วก็ทำให้สถานการณ์น้ำนี่ต้องบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นนะ
อืม ใช่ค่ะ
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนี่แหละนะจนมาถึงคลองแสนแสบคลองประเวศบุรีรมย์แล้วก็จะเร่งระบายออกทางแม่น้ำบางปะกงอันนี้คือทิศตะวันออก
อืม ค่ะ
ต้องลงออกแม่น้ำบางปะกงแล้วก็ลงสู่อ่าวไทยคือลงทะเลนั่นเองนะครับประชาชนก็จะเดือดร้อนน้อยลงอีกทั้งก็ยังให้ทำน้ำเนี่ยที่อยู่นอกเหนือคันดินเนี่ยลดลงระดับไปด้วย
ใช่ ค่ะ อืม
เรียกว่าลดระดับลงประชาชนก็มีสุขมากขึ้น
ใช่เป็นเรื่อง ใช่มีความเป็นเรื่องที่น่ายินดีเอาเอาเป็นว่าเรามาที่ฝั่งตะวันตกกันบ้างดีกว่านะคะฝั่งตะวันตะวันตกเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของเขามีการปรับลดน้ำที่เข้าสู่
อ่า เออ ครับ อืม ครับ
ระบายเข้าในฝั่งตะวันตกเนี่ยทำให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะโดยที่ณปริมาณของน้ำที่ระบายเข้าในเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแล้วก็ประตูน้ำพลเทพจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็
อ่า อืม อืม อ่า
ลดลงนะคะก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เป็นเป็นไปตามแผนที่เขาได้วางกันเอาไว้ด้วยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ครับ อืม อ่า เอออันนี้คือฝั่งตะวันตกนะได้ลงสู่แม่น้ำท่าจีนแล้วก็ลงสู่ทะเล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีทำ feasibility ออกมาด้วย
อืม
เรื่องของประตูแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเนื่องจากมันคดเคี้ยวมากเนี่ยการระบายน้ำเนี่ยช้า
ค่ะ อาจจะช้าลง
ทางกรมชลประทานเนี่ยฝากบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าขณะนี้เขาทำ feasibility เนี่ยศึกษาความเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอยู่ที่นำเสนอครม.อยู่
อ๋อ ค่ะ
นะครับในการที่จะต้องขุดคลองขนานกับท่าจีนแม่น้ำท่าจีนเนี่ยขุดคลองใหม่เลยขุดแม่น้ำใหม่เลยนะแล้วก็จะเป็นทางตรงเรียกว่าระบายน้ำเนี่ยจะได้ปริมาณที่รวดเร็วขึ้นอีกเยอะเลย
เพื่อให้เร็วขึ้นค่ะ อืมเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะต้องเริ่มทำเป็นการแก้ปัญหาที่เรียกว่าเป็นทางออกอันหนึ่งที่เรียกว่า
ใช่ค่ะ
มีความเป็นไปได้สูงนะอ่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ในบ้านเรานะคะที่มีเรื่องปัญหาของน้ำท่วมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต่างประเทศเขาก็มีอย่างที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
ครับ ครับ อืม อืม
พื้นที่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเขาเนี่ยจริงๆแล้วต่ำกว่าระดับของน้ำทะเลด้วยซ้ำค่ะตอนนี้นะคะก็เลยทำให้เขามีมาตรการออกมาเพราะว่าในปีก่อนๆเนี่ยเขามีการสูญเสียประชาชนประชากรไปกว่า
อืม ใช่ อืม ครับ อืม
สองพัน คนในปีคริสตศักราช
ครับ
หนึ่งพั เก้าร้อยห้าสิบสาม มาแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เอ่อทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐเนี่ยก็มาจับ
อ่า
เขาเรียกว่าจับมือกันร่วมกันนะคะ
อืม
จัดตั้งคณะกรรมการสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะคะโดยที่ดำเนินการป้องกันภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นใน
อืม อืม
อนาคตและนอกจากนี้นะคะ ก็เป็นการสานต่อแผนการเดิมด้วยที่เรียกว่า Delta Plan นะคะ ตอนนี้ก็ผนวกให้มีเอ่อเขาเรียกมาตรการเพิ่มขึ้นแล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่า ครับ
กลายเป็น Delta Works แล้วนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็ทำให้เป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งคนคนของประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยอืม
อืม อืม อ่า เรียกว่า Delta Plan ไม่พอต่อเป็น Delta Works เรียกว่าต่อยอดขึ้นไปก็เรียกว่าคนทั้งประเทศจับมือกันนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แก้ไขปัญหาเรื่องของประเทศประเทศหรือแผ่นดินจมน้ำอ่ะเพราะประเทศเขาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะนี่เป็นเรื่องที่ต้องถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะที่ที่เขาแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ประเทศของเขาได้นะและการเกษตรกรรมเขาก็โอ้โหไปได้อย่างดีเลยนะนี่คือมาตรการ Delta Works ประกอบด้วยโครงการทั้งสิ้นถึง สิบหก โครงการคุณผู้ชมครับ
อืม
มีทั้งที่เป็นเขื่อนก็ดีผนังกั้นน้ำก็ดีประตูระบายน้ำนะแล้วก็กำแพงกันคลื่นแน่เพราะว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเออเขาต้องกันหมดนะครับเพราะว่าคลื่นในเวลามาเนี่ยมันแรง
เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรการที่ดูแลปกป้องได้
อืม
นะครับโดยส่วนที่เป็นเขื่อนก็จะทำหน้าที่กันน้ำทะเลและแม่น้ำนี้ออกจากกันซึ่งนอกจากส่งผลดีก็เพราะตัวชายฝั่งเนี่ยก็ทำการเกษตรได้อีกนะครับเมื่อระดับน้ำเนี่ยเลื่อนให้อยู่ไกลจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยน้ำส่วนที่อยู่ใต้เขื่อนนั้นก็ถือว่าเป็นน้ำสะอาดนะ
ค่ะ อืม
มาทำการเกษตรได้มาทำเรียกว่าใช้ใช้ดื่มใช้บริโภคได้
ค่ะ
ขณะส่วนที่เป็นประตูระบายน้ำคุณผู้ชมครับเขาบอกไม่ใช่ไม่ได้ทำการปิดกั้นน้ำทะเลนะ
อืม
จากการไหลสู่แม่น้ำด้านในอย่างถาวรแต่จะปิดประตูเนี่ยเพียงเฉพาะเวลาที่มีคลื่นลมแรงเพราะคลื่นลมเนี่ยถ้ามันก็
ค่ะ อ๋อ ไม่ไม่ตีน้ำก็เข้าไม่ได้อาก็ปิดได้
ข้ามมาได้ ข้ามกำแพงได้ นะครับซึ่งเสี่ยงต่อภาวะน้ำทะลักเข้าสู่บริเวณที่อยู่อาศัยได้เท่านั้นนะครับที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าจะทำให้ชาวประมงเนี่ยดำรงชีพด้วยการจับปลาทะเลเรียกว่าอาชีพประมงเขายังคงทำอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะประตูกั้นน้ำที่กันเฉพาะคลื่นทะเลแรงๆเอาล่ะนั่นก็เป็นมาตรการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับหลังจากโครงการ Delta Work เกิดขึ้นแล้วเนี่ยการเก็บภาษีน้ำท่วมเนี่ยเขามี
เป็นยังไงบ้างคะ
flood tax ด้วยอ้าวจะบอกให้ว่า
ค่ะ
หากชาวบ้านคนใดเนี่ยต้องการอยู่ในบริเวณที่รัฐบาลเนี่ยประกาศให้เป็นพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังอุทกภัยจากภัยเรียกว่าน้ำท่วมนี่แหละนะ
อ๋อ ค่ะ
หรือพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเนี่ยชาวบ้านคนนั้นเนี่ยต้องเสียภาษีมากกว่าคนปกติทั่วไป เพราะว่าอะไร
อ๋อ
เขาจะเอาไหนจะบอกก่อนประมาณรายละ สี่สิบถึงสี่ร้อย ยูโร แตกต่างกันพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังเนี่ยเพราะนั้นเพื่อนำมาเป็นเงินในการดูแลแก้ไขป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ แสดงว่าพื้นที่ที่เอ่อเสี่ยงต่อการมีน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่จะอาจจะทำเรื่อง
นะ อาจจะเรียกว่าอาจจะใกล้ทะเลหน่อยหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าอาจจะถูก น้ำทะเลเนี่ยจมได้นะครับ
อืมค่ะ
เพราะนั้นก็ เขาจะต้องใช้เงินส่วนนี้พื้นที่ที่เสี่ยงภัยต้องเอาไปเงินต้องใช้เงินปริมาณงบประมาณมากขึ้นในการที่จะปกป้องคนที่อยู่ใน
ค่ะ อืม
พื้นที่ที่เสี่ยงภัยนั่นเอง
อืมอย่างนี้นี่เองค่ะ
เพราะฉะนั้นการปกป้องดูแลเนี่ยต้องเป็น สองสาม เท่าเพราะฉะนั้นเขาก็เก็บที่เรียกว่า flood tax เนะ
ค่ะ ภาษี เพิ่มขึ้นอืม
นะ หรือ inundated tax นะโอเคอ่ะ
ค่ะ เอาละค่ะก็หมดในช่วงของเบรกแรกแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราไปตามกันที่เบรกที่สองค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ทุกๆคนหมู่บ้านของเราเออที่มีนกแปลว่ามีป่า
น้ำสะอาดปลาก็เยอะ
อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
อ้ายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้ เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆที่กกพร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน
เจ้าพระยาประกันภัย ดูแลรถปิกอัพของเรายังไงรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ จ่ายเบี้ยประกันเพียง ห้าพันแปดร้อย บาท คุ้มครองรถประกันสูงสุด หนึ่งแสน บาท ซ่อมทั้งเขาและทั้งเรา ค่ารักษาพยาบาล หนึ่งแสน บาท จ่ายแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทเนี่ยนะ เรายังมีบริการรถยกฉุกเฉิน น้ำมันฉุกเฉินอีกด้วย โทรเลย ศูนย์ สอง หก สี่ แปด หก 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 เจ้าพระยาปิกอัพ พระเอกคุ้มครองปิกอัพตัวจริง
คุณกำลังเห็นเงินตั้งหนึ่งล้านบาท หรือแค่หนึ่งล้านบาท คุณมองเห็นอะไร
ทุกๆคนหมู่บ้านของเราเออที่มีนกแปลว่ามีป่า
น้ำสะอาดปลาก็เยอะ
อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
อ้ายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้ เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆที่กกพร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เอาละครับเราไปกันที่ข่าวต่อไปเลยนะที่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทางกทมและชาวกรุงนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยยื่นขอรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทก่อนวันที่ยี่สิบสอง
อ๋อ
ธันวาคมนี่เป็นอาจจะบอกเป็น
ค่ะ
deadline ที่เขาจะต้องเร่งดำเนินการให้
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะ จ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นในการฟื้นฟูเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายิ่งช้ายิ่งเสียเวลาพร้อมสั่งสำนักงานเขตอำนวยความสะดวกกรุงเทพมหานครนั้นมอบหมายให้สำนักงานเขตทั้งสามสิบสองเขต นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยอำนวยความสะดวกกับประชาชนที่จะมาลงทะเบียนรับเงินเยียวยาหลังละ
ค่ะ
ห้าพัน บาทก่อนมาตรการเบื้องต้นนะ
ค่ะ
จากรัฐบาลโดยไม่ต้องเรียกขอเอกสารเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็นเพราะแน่นอนเขาเห็นใจจริงๆพวกที่ไปแล้วเนี่ยบอกว่าเอกสารนู่นเอกสารนั้นเอกสารนี่ขาดเนี่ย
ใช่ บางทีเขาก็ไม่ทัน เก็บอะไรค่ะ
ก็เขาจะเดินกลับไปที่เดิมเพื่อไปเอกสารมาใหม่เนี่ยโอ้โห
หนักหนา
มันไม่ใช่เดินทางแบบปกตินะพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยบางคนเนี่ยกินเวลาที่เขาบอกเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
ใช่ค่ะ เป็นวันๆก็มี ค่ะ
และค่าจ้างเรือช่วงนั้นโอ้โหโหดมาหาโหดสำหรับผู้ที่ไม่มีเรือเองเนี่ย
แพงอีก <chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้ก็อยากวิงวอนนะครับผู้ที่เรียกว่า ต้องเห็นใจคนที่เขาลำบากอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าจะหาเงินในช่วงนี้
อืม ค่ะ
และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ยอย่าทำดีกว่าครับนะครับ
ต้องช่วยๆกัน
โดยเฉพาะผู้ที่เขาไปบริการฟรีเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปิดโอกาสให้เขา
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับคนที่โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่เดือดร้อนเนี่ยได้ทันทีหรอก
ใช
เพราะฉะนั้นค่นที่เขาไปเปิดรับบริการฟรีเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาทำเถอะอย่าไปปิดกั้นเขาอย่าไปกีดกันเขาถือว่าทุกคนเนี่ยมาด้วยใจและทุกคนเป็นคนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ เขาลำบากอยู่แล้วเนี่ยเงินพันหนึ่งสองพันบาทนี่มีค่าอย่างมาก
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนเราเราบีบคั้นเขาก็ต้องจ่ายแต่เขาไม่มีทางเลือกแต่ว่าอย่าไปทำดีกว่า
ใช่ถูกค่ะ
นะเป็นบาปติดตัวและเราอาจจะต้องไปชดใช้
ค่ะ ใช่
อีกหลายเท่านะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเสียเวลาและประชาชนไม่สามารถนำทะเบียนบ้านมาแสดงได้เป็นหลักฐานได้ก็ขอให้สำนักงานเขตนั้นๆไปตรวจสอบจากสำนักงานทะเบียนของสำนักงานเขตโอ้ที่เป็นเรื่องที่ดี
อืมก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ที่ต้องดูแลเยียวยากันสำหรับผู้ที่เขาประสบภัยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้เขาสะดวกที่สุดและรับเงินได้เร็วที่สุดนะ
อืมค่ะ
เรียกว่าถ้าเงื่อนไขน้อยที่สุดดีที่สุดอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่บ้านน้ำท่วม แต่ว่าไม่มีทะเบียนบ้านนะคะ
อืม
อย่างพวกบ้านพักคนงานอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออหลายๆคนก็เอ๊ะ เราจะทำยังไงล่ะฉันไม่มีทะเบียนบ้านเลย
ครับ
ก็คือที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมีพยานบุคคลก่อน ว่าเราอาศัยอยู่ที่นั่นจริงนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นผู้ที่ผู้อำนวยการเขตเนี่ยเห็นสมควรด้วยว่า
อ่า ครับ
เออโอเค เชื่อถือได้แล้วก็นำบัตรประชาชนนะคะของผู้ที่ประสบภัยเนี่ยติดต่อยื่นไปรับเงินเยียวยาโดยเร็วนะคะ
อืม อ่า ครับ
เพื่อที่ทางกทมเนี่ยก็จะได้จัดการให้เรื่องราวให้เสร็จสรรพภายในวันที่
อืม
ยี่สิบสอง ธันวานี้นะคะ
ครับ
โดยหลักฐานที่จะใช้นำไปยื่นเพื่อขอรับเงินเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีทะเบียนบ้าน
อืม
โดยที่ให้เจ้าบ้านหรือว่าหัวหน้าครอบครัวนะคะ หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยยื่นหลักฐานพร้อมสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านที่ประสบภัยนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ไม่สามารถที่จะนำเอาสำสำเนาทะเบียนบ้านมาแสดงได้เนี่ยก็ให้ไปตรวจสอบจากสำนักทะเบียนของสำนักงานเขตนั้นๆนะคะเพื่อที่จะขอหนังสือรับรองด้วย
ครับ อ่า ครับ อ่า ก็น่าจะพอเพียงแล้วว่างั้นเถอะนะครับอ่ะมีเรื่องเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาบอกในกรณีเป็นบ้านเช่าเนี่ยผู้เช่านะครับต้องใช้สัญญาเช่าหนังสือรับรองการเช่าจากเจ้าของบ้านเช่า
อืม
ยืนยันว่าเราอยู่ในที่นั้นจริงนะแล้วเราประสบภัยจริงพร้อมสำนักบัตรประจำตัวประชาชนผู้ร้องและทะเบียนบ้านผู้ประสบภัย
เช่าจริงค่ะ ค่ะ
กรณีที่ไม่สามารถนำสำเนาทะเบียนบ้านมาแสดงได้เนี่ยให้ตรวจสอบจากสำนักทะเบียนของสำนักงานเขตเองเพื่อขอหนังสือรับรองจากสำนักงานเขตเรียกว่าถ้าเราไม่มีใบรับรองตรงนั้นนะก็ไปที่สำนักงานเขตขอให้เขาออกรับรองซะคืออย่างนี้มี
อืม
rubber stamp หน่อย
ค่ะ
จะได้มั่นใจได้ว่าเออไม่มาหลอกกินเงินฟรีนะอันนี้ก็
ใช่ ค่ะ
ก็เห็นใจและต้องต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยการยืดหยุ่นนี่แหละกรณีที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนที่ไม่มีเลขที่บ้านนี่เฉพาะพวกที่ไม่มีเลขที่บ้านนะ
ค่ะ
จะต้องใช้บัตรประชาชนพยานบุคคลหรือหลักฐานอื่นตามที่เขตนั้นเห็นสมควรตามดุลยพินิจของเขตเพราะนั้นมีอะไรที่ผ่อนปรนกันได้ยืดหยุ่นกันได้ก็ช่วยเขาเถอะครับนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะพวกนี้ลำบากจริงๆนะครับ
อืม
ไม่มีใครอยากได้เงิน ห้าพัน บาทแล้วมาจมน้ำหรอกนะ
ใช่ค่ะ
นะเมื่อยื่นหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยกทมจะตรวจสอบข้อมูลเพื่อรับรองความถูกต้องและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะทำการตรวจสอบอีกครั้งต่อมาจะส่งรายชื่อไปยังธนาคารออมสินเพื่อที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
ก็ต้องช่วย ๆกัน
แบบนี้ถ้าเร็วขึ้นกว่านี้ได้ก็จะดีนะ
ค่ะ
เพราะว่ายื่นเอกสารเสร็จแล้วต้องรอรับเงินอีก สี่สิบห้า วันเนี่ย
ค่ะ
เพราะเงิน ห้าพัน บาทสำหรับผู้นี้มีความจำเป็นอย่างมากนะครับและไม่ใช่ว่าจะแก้ไขปัญหาได้แบบทั้งหมดนะครับแต่ก็เรียกว่าถ้าเขาได้รับไปแล้วเนี่ยทางจิตใจก็จะดีขึ้น
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็เฟอร์นิเจอร์บ้างค่ะ ใช่ค่ะ ใช
นะค่รับ
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นทุกทุกบาททุกสตางค์มีค่าทั้งนั้น
เป็น ค่ะ
นะครับอ่ะมาที่ข่าวต่อไปนะครับนัตตี้คุณผู้ชมครับเรื่องของคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินเยียวยาภาคอุตสาหกรรมจากน้ำท่วมกว่า
ค่ะ
เจ็ดพัน ล้านบาท พร้อมเงินช่วยเหลือครอบครัวละ ห้าพัน บาทอีกกว่า สองพัน ล้านอันนี้ถือเป็นความสำคัญอีกภาคหนึ่งที่มีผลกระทบที่เราเห็นนะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนี่จมน้ำนะ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
ไม่ต่ำกว่าหกอะนะแล้วใหญ่ๆทั้งนั้น
เรานั่งลุ้นกันเลยนะตอนนั้น ค่ะ
เขาบอกว่ารวมแล้วเนี่ย จี ดี พี ของประเทศเนี่ย
ค่ะ
กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในภาคอุตสาหกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญและก็เยียวยาอย่างเร่งด่วนด้วยอย่างที่เราเคยเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยอย่างที่คุณวิกรมกรมดิษฐ์บอกว่ามีการต่อสายตรงบอกว่าให้เอาเงิน
ใช่ค่ะ
International Reserve หรือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนี่มาช่วยเหลือพวกนี้ก่อนโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยให้เขาฟื้นตัวได้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในการมาตรการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยทั้งระยะสั้นและระยะยาวอย่างยั่งยืนที่ว่า นิคมอุตสาหกรรมเหล่านี้เขาอยู่ในภูมิภาคนี้จะไม่จมน้ำอีก
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหอันตราย
ทุกคนก็หวาดระแวงไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมค่ะ
ถ้าเขาถ้าเขาไม่เชื่อมั่นเนี่ย เขาหนีไปเนี่ย
แย่นะคะ
ประเทศเราเดือดร้อนแน่นะครับเพราะอย่าลืมว่า
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของประเทศนั้น contribution อยู่ที่ภาคอุตสาหกรรมนะ
ใช่ค่ะ
อะล่ะทีนี้บอกว่ามาตรการฟื้นฟูก็ดีโดยทั้งนายแพทย์วรรณรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคุณวิทูลศรีมาโชคดีก็ตามไม่ได้นิ่งนอนใจอันนี้เรารู้เพราะติดตามความใกล้ชิดตลอด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่จะเร่งฟื้นฟูและเยียวยาเพื่อให้เขาเดินหน้าหรือเดินเครื่องจักรต่อได้ เร็วที่สุดนะครับเพราะนี้ยิ่งนานยิ่งเจ็บนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเอาละโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบผลที่ประชุมคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาทั้งฟื้นฟูและเยียวยานะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rehabilitation and restoration ต้องไปควบคู่กันเลย
ค่ะ อืม
นะ แทงใดอย่างหนึ่งไม่ได้ไม่ครบวงจร
ค่ะ
ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยร่วมกับคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยา ทางด้านผู้ที่ประสบอุทกภัยทางด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยและความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยได้แก่มาตรการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและความเป็นอยู่ของประชาชนนี้ต้อง ทุกภาคส่วน
ใช่ค่ะโดยสะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบต้องเข้าไปดูแลเขาทั้งหมด
ค่ะ ใช่
เรียกว่าเลือกปฏิบัติไม่ได้
ถูกค่ะต้องครอบคลุมทุกอย่าง
นะ ฉะนั้นก็จะเกิดความ
อืม
ไม่พึงพอใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เลือกปฏิบัติแล้วดูแลได้อย่างทั่วถึงเนี่ย ความรักสามัคคีก็จะเกิด
ค่ะ
นะครับเรียกว่าทุกคนนั้นได้รับการดูแลได้รับความเอาใจใส่
ค่ะ
อันนี้ถือว่าทางภาพจิตใจเนี่ยได้แล้วนะ
อืม
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้รวมถึงสนามบินดอนเมืองด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะว่ากันต่อเนตตี้
สาระสำคัญของตามเอ่อตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้เสนอมาตรการเนี่ยนะคะก็ครอบคลุม
อืม ครับ ครับ อืม
ผู้ประสบภัยสามประเภทด้วยกันก็มีกลุ่มผู้ที่ประกอบการแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็มีมาตรการการช่วยเหลือของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
อ่า อ่าการ นิคมอืม นั่นคือบี โอ ไอ Board of Investment อ่าโอเค
ค่ะ ค่ะ ที่ได้นำเสนอโครงการภายใต้แผนฟื้นฟูผู้ประกอบผู้ประกอบการอุตสาหกรรมแล้วก็วางระบบบริการการจัดการในอนาคตของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเพิ่มเติมจำนวน
อ่า ครับ ครับ
สิบเอ็ด โครงการโดยใช้วงเงินทั้งหมด
อืม
เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท
เอาเป็นว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะตัวเลขกลมๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาต่อกันว่านางทิติมาฉายแสงครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบมติกสออีกเกี่ยวกับกรอบมาตรการบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยและฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรมแบบเร่งด่วนจำนวนทั้งหมด สี่ โครงการวงเงิน หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดสี่ ล้านบาทด้วยนี่เป็นการเพิ่มเติมในเรื่องนี้
อืม ค่ะ
นะนัตตี้ครับก่อนจะคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์กรรมการผู้จัดการดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
อืม ค่ะ
ในภารกิจที่ว่าเขาเป็นเนี่ยเขาเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะแต่ก็ยังออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอื่นๆด้วย
ประสบภัยด้วย โอ้โห
ในฐานะที่บริษัทนี้มีความแข็งแกร่งและมีความมั่นคง
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ออกไปบริการเรือรับจ้างขนส่งฟรีนะ
ค่ะ
ขนส่งผู้คนที่ต้องการเดินทางฟรี ยี่สิบเจ็ด ลำแล้วก็ยังมีปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาน้ำท่วมเนี่ยปั๊มน้ำมันปิดหมดนะมันเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็มีรถน้ำมันเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นดีเซลก็ดีเรื่องเบนซิน
ใช่ก็ไม่รู้จะไปเติมที่ไหน ค่ะ โอ้
เก้าสิบเอ็ด ก็ดีเอาเรียกว่าหลักๆที่ต้องใช้กัน
เรียกว่าบริการ ค่ะ
เอาละครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ตอนนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมคุณคุณนัตตี้แล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าความจริงแล้วเนี่ย
ยังไงครับ
สิ่งที่เราเห็นโดยเฉพาะคนในกรุงเทพนะครับโดยเฉพาะไม่ว่าจะฝั่งธนซึ่งน้ำท่วมสูงมาก
ครับ ครับ
บางบัวทองบางใหญ่ทวีวัฒนา
ครับ
ดอนเมืองเนี่ย
ครับ
น้ำท่วมสูงมากเลยนะครับ
ครับ
เขาก็มีปัญหาในการสัญจรไปมานะครับเรือก็เป็นสิ่งที่เขาใช้มากที่สุด
ครับ อืมต้องเป็นพาหนะแหละอืม
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พบว่าค่าเรือแพงมากเลยเขาบอกว่าน้ำมันแพงน้ำมันต้องไปซื้อที่อื่นมันลำบาก
อืม เออ เออ ๆ
เราก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะมีน้ำมันเคลื่อนที่ไปขายเพราะฉะนั้นจากบริเวณพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยปั๊มน้ำมันปิดหมด
อืม นี่แหละ ครับ
นะครับหลังจากก็เลยเอาน้ำมันเนี่ยนะครับรถน้ำมันเคลื่อนที่ของเราเนี่ยห้าคันด้วยกันนะครับบรรทุกน้ำมันเบนซินเก้าสิบเอ็ดกับดีเซลวิ่งจำหน่ายเพราะว่า
ครับ ครับ จำหน่ายให้กับประชาชน อืม
เราก็จำหน่ายราคาถูกกว่าตลาดหนึ่งบาทต่อลิตร
อา
นะสาเหตุที่เป็นเบนซินไม่เป็นแก๊สโซฮอล์เนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับเรือบางชนิดเนี่ยบอกใช้เบนซินได้อย่างเดียวใช้แก๊สโซฮอล์ไม่ได้นอกจากเอาน้ำมันไปแล้วเนี่ยเราก็เห็นเหมือนกันว่าเรือเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ
เออ ครับ แน่นอน
เราก็ไปหาเรือนู่นเลยฮะสมุทรสาครสมุทรสงครามบรรทุกรถสิบล้อมานะครับเอามาวิ่งที่นี่
อ๋อครับ ครับ
มาวิ่งที่ตรงจุดที่ประชาชนต้องการใช้เรือมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วเราก็วิ่งฟรีนะฮะรับส่งฟรีเลยนะครับเราก็เลยร่วมมือกับกองทัพบกในเรื่องของเอาให้กองทัพบกเนี่ยช่วยจัดสรรว่า
เออ ครับ ครับ
ว่าเรือเนี่ยควรจะไปวิ่งตรงจุดไหนที่ประชาชนมีความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ให้กองทัพบกไปบริหารจัดการเอาเอาน้ำมันไปไปให้นะฮะไปช่วยเติมให้แล้วก็ช่วยขายพวกเรืออะไรต่างๆที่มาวิ่ง
ครับ ครับ แล้วก็มีมาตรการ ครับ เออๆ ครับ
ซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยเราก็พบว่าค่าเรือถูกลง
เออ
ค่าเรือถูกลงเนื่องจากว่าเราไปวิ่งด้วยส่วนหนึ่งอันที่สองก็น้ำมันไปถึงที่บอกพี่ไม่ต้องคิดแพงนะเพราะว่าน้ำมันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้คนเรือเองก็บอกว่าเดี๋ยวนี้คิดถูกลงมาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งที่เราเราทำที่จริงแล้วเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เราก็เห็นประชาชนก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
เออ เออ ครับ ครับ อืม
ก็คือว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำประปามีกลิ่นนิดหน่อยคนเนี่ยเขาบอกว่า
อ๋อครับ
น้ำประปาจะมีสีเหลืองและมีกลิ่น
ครับ
นะครับ เราก็เลยคิดว่าเอออย่างนี้เราก็เอาน้ำประปาฝั่งตะวันออกซึ่งยังไม่มีกลิ่นไม่มีไม่มีปัญหาเนี่ยขนใส่รถน้ำไปด้วย
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
แล้วก็ไปไปให้ประชาชนฝั่งธนที่มีปัญหานะครับก็คือทวีวัฒนา
ครับ ครับครับ ครับ
ที่เราเอาเอารถไปจอดไว้ก็ปรากฏว่าประชาชนมาขอน้ำไปเหมือนกันนะอย่างน้อยก็มีน้ำสะอาดและน้ำที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยเอาไปใช้ชั่วคราวนะฮะเข้าใจว่าการประปานครหลวงเนี่ยเขาก็กำลังทำเรื่องของการแจกน้ำอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าบางจากก็ไปเสริมเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้นะครับก็เรียนว่าอย่างเรื่องของรถน้ำมันเคลื่อนที่เอ่ย
นั่นแหละเพื่อนผมติดอยู่ในนั้นน่ะ ครับ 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 อืม
ในเรื่องของเรือเอ่ยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ การแจกถุงยางชีพเอ่ยการแจกเรือเอ่ยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะฮะ
อืม
แต่อันนึงที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีก็คือเรื่องของเอาข้าวที่อยุธยาที่ผักไห่เนี่ยมาขายที่ปั๊มน้ำมันเรา
ครับ อ๋อ
คือเปลี่ยนข้าวเป็นเงินนะฮะคือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเขาก็มีปัญหาว่าข้าวเขาในยุ้งเต็มเต็มไปหมดเลย
เออๆ ๆ ครับ เออ
ขายไม่ได้
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเอาข้าวมาขายดีกว่าเราก็ไปรับข้าวชลสิทธิ์เป็นข้าวหอมนะฮะก็ชื่อข้าวอ่อนหวานเขานะเขาชื่อชลสิทธิ์แต่ชื่อเล่นเขาชื่อข้าวอ่อนหวานนะครับ
เออ ครับ ครับ ครับครับ
ก็ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทำให้ชื่อไอ้ข้าวชลสิทธิ์เขาเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นวันนี้ก็ขายดีขึ้นนะฮะ
อา
ก็เป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาน้ำท่วมแล้วก็
ครับ
ข้าวขายไม่ออกก็อย่างน้อยบางจากก็เข้าไปช่วยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็เรายังไม่ถูกน้ำท่วมพอเราถูกน้ำท่วมขึ้นมาเราก็ต้องป้องกันตัวเองขนาดเดียวกันเนี่ยเราก็ไปช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างที่เล่ามานะครับแต่ตอนนี้เรากำลังดูต่อไปว่าเดี๋ยวน้ำลดเนี่ยเดี๋ยวเราบางจากเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เข้าไปช่วยประชาชนอีกนะครับ
อา อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ